กำลังงงอยู่ว่าคุณจะจัดยังไง
อ่ะ อ่า
อ่า เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเนี่ยค่ะ
อื
เลยอยากรู้ว่ามันจะจัดในรูปแบบแบบไหน
ม
ก็จะดูในเรื่องมันอาจจะเป็นมุมที่แปลกใหม่เนาะในปกติเนี่ยเราจะมีการไปเจอที่โรงแรมอาจจะเจอผู้คนมากมายเจอสถานประกอบประกอบการอื่นที่เราได้แบบเจอเพื่อนใหม่ๆนะคะแล้วทีเนี้ยถ้าเป็นรูปแบบออนไลน์เนี่ยโอเคเราอาจจะมีการเปิดโลกทัศน์ให้กับพนักงานคนอื่นๆเนาะได้เข้ามาดูว่าเฮ้ย ไอตัวโครงการเนี้ยมันมีอะไรบ้างแล้วมีอะไรที่มันแปลกใหม่น่าสนใจบางทีอาจจะมีมุมมองหรือแรงจูงใจที่จะทำให้พนักงานที่เขาอยากเลิกบุหรี่เนี่ยเขาได้เข้ามาดูเนาะแล้วเขาอยากจะเลิกแบบจริงจังได้อะไรประมาณนี้
รอคอยค่ะ เพราะว่าที่ทราบเรื่องนะคะว่าจะมีการจัดแบบออนไลน์เนี่ยเราก็เอ๊ะจะจัดแบบไหนเป็นแบบไหนยังไงก็ใจจดใจจ่อรออยู่
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าเป็นรูปแบบของการมอบแบบอย่างที่ผ่านมาเนาะก็จะรู้อยู่แล้วว่ารับขึ้นไปบนเวทีถ่ายรูปร่วมกันแต่ว่าออนไลน์นี่จะยื่นมือไปตรงไหน
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
จะรับแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นก็รออยู่
ค่ะ
ผมตรงนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบใหม่แล้วก็มิติใหม่นะครับ ในการจัดงานมหกรรมแบบนี้ปกติเราจะเจอในรูปแบบที่เป็นรวมกลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ
ตอนนี้ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกนะอย่างไอตัวงานออนไลน์มันจะเป็นยังไงเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ตอนนี้ผมก็รอติดตามอยู่ แล้วก็รอบางทีอาจจะก๊อปรูปแบบนี้ เอาไปใช้ในกิจกรรมของบริษัทของผมก็ได้นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็ถือว่าตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นกับกับวิธีการหรือว่ารูปแบบแบบนี้ครับผมสามคำสั้นๆก็คือ แปลกใหม่จัง
ค่ะ
ครับผม
เอ่อรบกวนหน่อยค่ะ
ครับ
คือพอดีอยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึงอะค่ะโอเคโอเค
ครับผม
คุณรู้สึกอย่างไรกับงานมหกรรมออนไลน์ค่ะ
งานมหกรรมออนไลน์แหละครับรู้สึก แปลกใจเนาะแปลกใจและตื่นเต้นว่าปกติเวลาเราเข้าร่วมงานเทศกาลหรือว่างานมหกรรมอย่างเงี้ยฮะเราก็ ไปด้วยด้วยตัวเองใช่ไหมครับไปถึงสถานที่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงงานมหกรรมออนไลน์ก็รู้สึกว่าแปลกใจว่าเฮ้ยรูปแบบจะเป็นยังไงเราจะนั่งหน้าคอมหรือนั่งหน้าจอโทรศัพท์มือถือดูอย่างไรก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับถือเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ครับผมสามคำสั้นๆแหละครับ มันยอดมาก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม